สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมีนนะ ก็ขอให้ชาวมีนทุกๆท่านนะคะ ที่ชมคลิปอาจารย์เนี่ยมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะ มีกิน มีใช้ มีเก็บ มีได้ทำบุญนะคะ ขอให้เฮงเฮงตลอดปีเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวมีนติดตามคลิปอาจารย์ตลอดไปด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็ ขอฝากคำอวยพรผ่านคลิปนี้ไปนะ เพราะว่า บางทีอาจารย์ก็ไม่ได้รู้จักทุกท่านหมดนะนะคะ ยังไงก็ ขอฝากคำอวยพรผ่านคลิปนี้ไปก็แล้วกัน ใครที่เปิดคลิปมานะคะ อะไรที่อาจารย์ ได้ทำบุญได้ใส่บาตรหรือทำบุญอะไรไว้ก็ตามนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนอนุโมทนาบุญเอานะคะ แล้วก็ขอให้พรเนี้ย สมหวังกับชาวมีนทุกๆท่านเลยนะคะ นี่เลือกไพ่ให้หมดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราดูกันว่าไพ่เศียรห้าใบได้อะไร เศียรที่ชาวลัคนาราศีมีนได้ทั้งห้าเศียรในเดือนนี้นะคะ เป็นปู่ฤาษีกะไลโกฏนะคะ เอ่อ เศียรนี้เมื่อปรากฏขึ้นกับ ชาวลัคนาราศีมีนนะ ให้คุณเบาใจได้เลยว่าจริงๆพื้นฐานของชาวมีนหลายๆคนเนี่ย พื้นฐานต้นทุนมาสูงนะคะ มาดี แล้วบั้นปลายชีวิตไม่ต้องกลัวที่จะลำบากนะคะ เพราะว่าได้เศียรเนี้ยสำเร็จทุกประการเหมือนอย่างที่หวัง แต่บางคนก็สำเร็จช้าบ้าง เร็วบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ความขยันแล้วแต่ความอดทน ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากบุญเกื้อกูลอุดหนุน ทั้งบุญเก่า แล้วก็บุญที่ทำในอดีตชาติด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะสำเร็จช้าหรือเร็วเนี่ย เหมือนกันสำเร็จเหมือนกันนะคะ อันนี้เบาใจได้ในเรื่องบั้นปลายชีวิตนะ เอ่อ เศียรเบอร์ที่ห้าสิบนี้เป็นเศียรอาถานาริสวนนะคะ ก็คือครึ่งหนึ่งจะเป็นพระศิวะนะ ครึ่งตรงนี้สังเกตตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นพระนารายณ์นะ แล้วก็เบอร์เจ็ดสิบเจ็ดจะเป็นพระฤาษีหน้าวัวหรือพระฤาษีตาวัวนะคะ เหมือนกัน ให้นิยามเหมือนกัน ไพ่สรุปจะเป็นเศียรปู่ เพชรฉลูกันนะคะ กับปู่พญายมปู่ยมราชนะ ส่วนพวก ที่จะเป็นคลิปประวัติต่างๆของเศียรต่างๆนะคะก็อยากให้ทุกคนติดตามในพิกคานะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ มีทั้งเรื่องดีแล้วเรื่องที่ต้องระวังนะเรื่องดีคือ คุณอาจจะได้เพื่อนนะเพื่อนเอางานมาให้ เพื่อนแนะนำเรื่องการทำบุญเพื่อนชักชวนไปวัดไปสร้างบุญสร้างกุศลแล้วเพื่อนก็จะชักจูงไปเจอเพื่อนต่อๆกันไปให้ได้งานให้ได้เงินกลับมานะคะ นะมันเหมือนเรามีคอนเน็กชันนะต่อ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 กันไปมีคนแนะนำเราอะไรเรานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้งานเพิ่มนะคะเงินก็จะมาเพิ่ม เงินก็จะดีตามตัวมาด้วยแต่ถามว่าเอ่อมันจะดีมากไหมถ้าให้อาจารย์ตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะในเดือนมกราคมเนี้ยชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเกณฑ์การเงินอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะ อาจจะมีสะดุดบ้างนิดหน่อยนะอาจจะเป็นในช่วงเอ่อเกือบท้ายท้ายเดือนก็ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันฟุ่มเฟือย เงินมันจะมีเข้ามาเงินงานจะมีเข้ามาให้เราได้จัดการบริหารแต่ว่าอาจจะมีปัญหาในช่วงปลายเดือนนิดนึงก็ให้บริหารจัดการให้มันแบบ cover ก็แล้วกันนะคะทั้งเดือนเราก็จะ ปลอดภัยนะภายในเดือนนี้นะคะเพราะว่า รายจ่ายอาจจะมีเยอะ อาจจะรออยู่แล้วด้วยนะคะรายจ่ายเนี่ยนะแล้วบางทีมันอาจจะมีรายจ่ายที่นอกเหนือจากนั้นที่คุณต้องจ่ายไปทั้งๆที่เงินเนี่ย สภาพคล่องมันดีเงินมันได้เข้ามาเยอะแต่มันอาจจะมีเหตุที่ไม่คาดฝันนะให้เราได้ใช้จ่ายออกไปนะคะแล้วก็อารมณ์ของคุณในเดือนมกราคมนี้ต้องระวังนะบางทีจะเป็นอารมณ์แบบฉุนเฉียวบางทีก็ ใจเย็นก็เย็นเย็นอย่างเงี้ยนะคะบางทีใจร้อนก็ร้อนแบบยิ่งกว่าน้ำเดือดอีกมันมันเหมือนแบบ มันจะเป็นสองขั้วเลยนะคะมันจะเป็นสองขั้วเลยร้อนกับเย็นมันเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรตีอยู่ในตัวบางอย่างทำให้เราอึดอัด เพราะฉะนั้นสิ่งนี้วิธีแก้อาจารย์อยากจะให้ชาวมีนนะพยายามถือศีล นะคะพยายามภาวนาถ้าใครถือศีลไม่ได้ศีลห้าใครทำไม่ได้ไม่เป็นไรให้ภาวนาเอานะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยที่คุณตื่นนะคุณลืมตาลืมตาเนี่ยตอนเช้าเนี่ยคุณภาวนาเลยพอรู้สึกตัวจิตอยู่อยู่กับตัวแล้วอยู่กับสังขารแล้วเนี่ย ให้พยายามภาวนาเลยพุทโธพุทโธหรือคำไหนก็ได้ที่ถูกจริตกับเรานะคะให้ภาวนาไปเลยทุกเวลาลุกมาแปรงฟันกินข้าวอาบน้ำขับรถไปทำงานหรือแม้กระทั่งทำงานให้ภาวนาคำที่ถูกจริตแค่คำเดียวอย่างใครถูกจริตคำว่าพุทโธนะคะก็ใช้คำว่าพุทโธนะใครจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้นะคะใช้ไปทั้งวันแล้วมันจะ คำภาวนาเนี้ยจะควบคุมจิตของเราไม่ให้เราเป็นแบบวูบวูบว่าแบบ เอ่อเหมือนคุ้มดีคุ้มร้ายอย่างเงี้ยแบบอารมณ์มันแปรปรวนง่ายนะคะในเดือนมกราคมนี้บางทีอาจจะมีอะไรที่ เอ่อ ทำไม่ถูกใจเรานิดนึงเราก็จะโมโหเป็นฟืนเป็นไฟแบบนี้เราสามารถควบคุมได้นะคะ โดยการแก้ในแบบที่วิธีการที่อาจารย์บอกนะแล้วก็พยายามอย่าเครียดเรื่องเงินมากเพราะว่าดูแลสภาพคล่องเรื่องการเงินมันมีเข้ามาแบบที่บอกนะแต่ให้ให้บริหารจัดการดีๆก็จะไม่เป็นอะไรไม่มีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็ใคร ที่เป็นลัคนาราศีมีนที่เป็นเพศที่สามนะคะก็ให้ระวังเรื่องด้านอารมณ์เพราะว่าเราจะ อารมณ์รุนแรงกว่าคนปกตินะคะก็ให้ใช้คำภาวนาแบบที่อาจารย์บอกเนี่ยควบคุมเหมือนกันนะคะแล้วปัญหาที่เราจะเผชิญแบบว่าเอ่อจะไม่กินเส้นกับเพื่อน จะพูดแรงเกินไปอะไรพวกนี้ มันจะลดจะลดเรื่องพวกนี้หมดเลยนะคะเพราะว่าสิ่งนี้ที่อาจารย์บอกมันจะเป็นวิบากนะคุณได้เศียรปู่ยม คุณจะมีวิบากกรรมเรื่องอารมณ์เกิดขึ้นนะเรื่องอารมณ์ไม่ว่าทุกเพศทุกวัยจะต้องเผชิญนะถ้าใครอยู่ลัคนามีนมันจะแบบเหมือนผีเข้าผีออกอะนะคะ ก็ให้ควบคุมละกันอันนี้จะเป็นวิบากกรรมที่เราจะเจอในเดือนนี้นะที่มันเป็นเรื่องที่ ที่ต้องระวังนะ ถามว่ามันคือเรื่องที่ไม่ดีไหมมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะมันอาจจะเป็นด้วยสภาพสิ่งแวดล้อมทำให้เราเป็นแบบนั้นหรือว่าบางคนที่มีองค์ มีสาย พยานของเทวดาอยู่กับตัวเองเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วไม่ค่อยปฏิบัติเนี่ยมันจะเป็นวูบๆว่ามันจะแบบ ผีเข้าผีออกอ่ะพูดง่ายๆอ่ะมันอารมณ์เสียง่ายมันอยู่ดีมันก็หงุดหงิดขึ้นมาซะงั้นอยู่ดี พอมันนึกเงียบๆมันก็เงียบอย่างเงี้ยเออเนี่ยแหละมันเป็นการแปรปรวนของธาตุในร่างกายนะยิ่งใครที่มีองค์มีเทวดาเนี่ย ต้องพยายามควบคุมโดยการนั่งสมาธิกรรมฐานนะให้มากแล้ว อารมณ์พวกนี้จะหายไปส่วนคนปกติที่ไม่มีเทวดาประจำตัวหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็ให้ปฏิบัติไปให้ภาวนาไปเพราะว่ามันจะควบคุมจิต ที่มันเกิดจากความร้อนรุ่มข้างในได้นะคะควบคุมได้เหมือนกันนะ คนที่มีองค์มีครูบาอาจารย์แล้วปฏิบัติไม่ลึกซึ้งเดือนมกราเนี่ยจะเป็นมากจะแปรปรวนมากแล้วก็จะไปเป็นอีกทีประมาณกลางปีนะให้ระวังนะคะควบคุมไว้ให้ดีแล้ววิบากกรรมอีกอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีมีนเกี่ยวกับกระดูก ระวังให้ดีนะคะเรื่องปวดฟันฟันคุดถอนฟันอุดฟัน มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากช่องฟันเนี้ยแล้วก็คอกับเอ่อพวกลำไส้ต่างๆนะคะให้ระวังนะก็ตรวจเช็คเป็นนิดหน่อยรีบไปหาหมอเลยนะคะอันนี้แหละที่อาจารย์บอกว่ามันอาจจะเป็นวิบากที่ว่า เอ่อเราอาจจะได้ใช้จ่ายนอกเหนือจากเกณฑ์ที่เราคิดเอาไว้เนี่ยแหละมันจะทำให้เงินเราหมุนแบบ หมุนแบบเยอะก็เพราะเรื่องนี้นะคะแล้วเรื่องอารมณ์บางทีเราร้อนฉุนเฉียวไปเราแบบไม่รอบคอบงานเราเสียงานเราอะไรอย่างนี้มันก็ต้องเป็นจ่ายเงินออกไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญในเดือนมกราคมนี้ต้องระวังให้ดีนะแต่ถามว่าดวงยังดีอยู่ไหมดวงดีดวงขึ้นแต่มันมามีวิบากกรรมตัวเนี้ยที่มันติดติดขัดขัดนะ นะแต่ถามว่าดวงอะดวงไปได้เรื่อยๆไหมดวงทำการค้าดีไหมมันดีมันดีตลอดแหละนะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องจุกจิกแต่ว่าอาจารย์อยากอยากจะบอกอะนะจริงๆไม่บอกก็ได้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบจุกจิกมันคืออุปสรรคที่ทุกคนต้องเจอ แต่ทีนี้อยากจะบอกเพราะว่าเรื่องอารมณ์มันเป็นเรื่องใหญ่ในการใช้ชีวิตนะคะแต่ถามว่าพื้นดวงในไพ่ทั้งห้าใบดีไหมดีดวงขึ้นดวงดีเรื่องงานเรื่องคอนเนคชั่นเรื่องเจอคนนะเรื่องเข้าสังคม นะดีมากนะคะเรื่องเงินก็โอเคอย่างที่บอกไปเรื่องอุบัติเหตุอืมไม่มีอุบัติเหตุใหญ่นะคะแต่ก็ให้ระวังนะเวลาเดินทางเช็คลมยางเช็คอะไรก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ก็บอกแล้วเกี่ยวกับเรื่องฟันเรื่องกระดูกเรื่องอะไรพวกนี้นะคะเอ่ออย่าไว้ใจนะคะให้ดูแลตัวเองดีๆนะ เอ่อในส่วนของเรื่องการเรียนใครก็ตามนะคะที่อยากจะเรียนวิชาหรืออะไรต่างๆนะหรือว่าจะไปศึกษาต่อหรือโรงเรียนเปิดเทอมแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะจะเรียนจบทันเกณฑ์มันมีแค่บางคนเท่านั้นที่อาจจะไม่ได้จบตามเกณฑ์ของเพื่อน แต่ดูรวมๆแล้วส่วนใหญ่จะจบตามเกณฑ์ปกตินะคะอ่ามีแค่บางดวงเท่านั้นแหละนะที่ว่ามันจะแบบว่าอาจจะแบบ จบช้ากว่าเพื่อนหรืออะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ ชาวมีนทำอะไรขอให้มีความอดทนนะคะ มีความอดทนอดกลั้นให้มากๆเพราะคุณได้เศียรพระฤาษีหน้าวัวเนี่ยจริงๆแล้ว ก็เป็นปางหนึ่งของโคนนทินะ เอ่อโคนนทิก็คืออะไรก็คือพาหนะของพระศิวะนั่นแหละก็เหมือนเป็นลูกเป็นลูกบุญธรรมอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อเพราะฉะนั้นชาวมีนเนี่ย ทำอะไรจะประสบความสำเร็จนะแต่ว่าขอให้รอบคอบเรื่องอารมณ์เป็นหลักแล้วก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นเหมือนโคนนทินะคะนะ และอีกอย่างหนึ่งในส่วนของเรื่องครอบครัวเนี่ย เอ่อชาวมีนคนไหนที่ยังไม่มีลูกจะได้ลูกคือจะได้อภิชาตบุตรมาเกิดเหมือนโคนนทิ นะคะจำไว้เลยไม่ว่าคุณจะไปขอลูกคุณจะไปขอตรงไหนอะเดี๋ยวคุณจะได้มาแต่ต้องเลี้ยงดีๆนะเพราะว่าเด็กคนนี้อาจจะมีบุญมากกว่าพ่อมากกว่าแม่อีก เหมือนเหมือนเทวดามาเกิดเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำบุญรองรับเขาหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะเรื่องเด็กเป็นประมาณนี้ที่เขาบอกมานะคะ ส่วนเรื่องใครทำธุรกิจการค้าอะไรนะปกติไปได้นะคะมีอุปสรรคแค่นี้นิดหน่อยๆ อืมในส่วนของคนโสดนิดนึงก็แล้วกันในส่วนของคนโสดนะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจนะคะแต่อาจารย์บอกว่าขอให้ดูไปการไปก่อนนะเพราะว่าคุณได้เศียรปู่ยมขึ้นมาให้พิจารณาดีๆเขาอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราก็ได้ หรือว่าอาจจะไม่ใช่คู่แท้ของเราก็ได้นะคะให้คิดเยอะๆอย่าเพิ่งใจอ่อนอย่าเพิ่งอ่อนไหวอะไรเงี้ยให้เข้มแข็งไว้ก่อนอย่าเพิ่งตกลงเป็นแฟนถ้าเขาตามจีบก็ไปจีบไปงั้นก่อนนะคะสักระยะเวลาหนึ่งถ้าเขาไม่ใช่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราเดี๋ยวเขาไปเองนะคะส่วนคนไหนที่ เอ่อเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็ให้ประคับประคองไปนะคนที่แบบโสดแล้วตกลงกันเป็นแฟนแล้วเนี่ยลักษณะนี้นะคะก็ให้ประคับประคองไปหรือไม่อย่างนั้นวิธีการอย่างหนึ่งก็คือให้ไปใส่บาตร ใส่บาตรให้คนที่เขาเข้ามาคบหาสมาคมกับเรานี่แหละ และอธิษฐานเลยนะคะเวลาหย่อนของลงไปในบาตรนะเราก็บอกเลยบุญกุศลที่ลูกได้ ใส่บาตรวันนี้ให้สำเร็จแก่นานายคนนี้คนนี้ชื่อนี้หรือว่านางนางสาวคนนี้คนนี้คนนี้เมื่อเขาได้รับบุญแล้วเนี่ยถ้าเขาเป็นคู่เนื้อนาบุญนะคะที่ดีก็ขอให้เขาอยู่ต่อกับเราให้เขาแสดงออกมาให้เราเห็นแต่ถ้าเขาเป็นคู่เจ้ากรรมนายเวรหรือคนที่จะเข้ามาทำให้เราเสียใจเนี่ยขอให้เขาได้รับบุญนี้แล้วก็ขอให้เขาแบบแบบบุญเนี้ยดึงเขาออกไปให้ห่างไกลชีวิตเราหรือว่าให้เขาแสดงสิ่งที่ไม่ดีออกมาให้เราเห็น นะเพื่อตัดสินใจแล้วนี่เราใส่บาตรทิ้งไว้เลยนะคะ ใส่ทุกวันทุกวันนะแล้วก็ เวลาสวดมนต์แผ่เมตตาเราก็อธิษฐานแบบนี้เดี๋ยวอีกไม่นานนะคะทั้งความดีและไม่ดีมันจะแสดงออกมาให้คุณเห็นเองและทีนี้คุณก็ตัดสินใจเอาเองอันนี้เห็นผลจริงนะคะ เห็นผลจริงเพราะว่าอาจารย์ให้ลูกศิษย์หลายๆคนทำแบบนี้นะคะเอาละค่ะเอ่อ คลิปของชาวลัคนาราศีมีนก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะอาจารย์จะพูดแต่เฉพาะหลักๆนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวมีนมีความสุขนะคะเหมือนที่ต้นคลิปบอกแล้วก็ขอให้ห่างไกลจากโรคระบาดโควิดด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเดี๋ยวเรามาชม กันใหม่ในคลิปของเดือนกุมภาพันธ์นะคะขอบคุณค่ะ